นี่นอนกับเฮากินนมเฮาผู้น้อยนี่บ่เอ้เอาเจ้าก็ยังมีนมอยู่บ่อ้ามีนมลูกยังลูกน้อยนี่อยู่เฮือนยังฮะวางรถโอเคั่นะวางไว้ั่นแหละ กาบสวัสดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องกันเบิร์สุขุสุขคนเด้อพี่น้องเนาะมืัอนี้กับบูเชงกันยังอยู่เมืองเซโปนอยู่พี่น้องเนาะอาจจะเลินทางกับมืัอนี้แหละพี่น้องในช่วงเนลาบ่ายมุ้งหรือสองมุ้งเนาะคือมาหอดบ้านกต่ประมาณอเกือบมุ้งหรือแปดมุ่งแรงคนละพี่น้องอ่าในช่วงเวลานี้กับผ้าโพนกะตกเอาเทเอาว่าพี่น้องเนาะตามถนนหนทางพี่น้องเอ้ยกะคอยมาคอยไปพี่น้องเนาะโดยอ่าตอนนี้กะพี่น้องเอ้ยบูเสียงนั่นเขามา หาครอบครัวที่มือว้านนี่แหละพี่น่อยเอาข้อสารใหม่ครอบครัวนี่พี่น้องนาะข้างบ้านนี่และครอบครัว yani น um um claro, ี่เพิ่นป่วยพี่น้อยผู้เชียงก็ได้เข้ามาเยี่ยมมาอย่างเพิ่นกอนจิกลับบ้านป่วยกระทันหันเมื่อวานนี่เพียงเนาะเป็นนี่ใดพีองเนาะเพิ่นมาแต่ห้องหมอล้วดอ่าแล้วดิ้งเป็นมาถามอาการเพิ่นกอนอ่าหนึ่งมาปัจัยกับทีส้นทีเซานี่แหละพี่น้อยเป็นแพ้ยางคุ้มเนาะกับนักเติมอยู่พี่น้อยโดย นะจังไดกะมามื่อน okay. ี้กะบบุเชียงเขายังเหลืออยู่สอบหนึ่งพี่หน่อยเนาะอันนี้ก็เป็นอีกครอบครัวหนึ่งพี่หน่อยที่ขาดแกนเขาน้ำอ่าบุคคลอยู่พอกินพี่หน่อยหลักๆเลยก็จะเป็นเขาน้ำนี่แหละเนาะเหลืออยู่สอบหนึ่งพี่น้องบุเชียงจะเหมาะใหม่ครอบครัวนี่แหละพี่หน่อยแล้วก็เชิเดินทางกลับนี่แหละพี่หน่อยเปิดหน้ากล้องมากะับคืมฝ่าคืมพลนพี่หน่อยเนาะอยู่ทางเมืองเซโปนพี่หน่อยกะต๊ะแท้ต๊ะเอาว่าพี่หน่อยเนาะ อในช่วงฤดูฝนไปหน่อยหลังนั้นก็เมื่อวานนี้บุษเยงเข้าไปเยี่ยมปยามเพ่นอยู่เนาะนั่นแหละอ่าน้องน่อยเอาน้อง,องถ่าพ่อแม่ไปที่ไปเหตุงานไปหนอ่อยนเมนี้กลับมาอีกรอบหนึ่งเนาะไปหน่อ,นอยเดี๋ยวเข้าไปทำทั้งครอบครัวเพุ่นมาเราบอกไปหน่อยเนาะอันนี่ได้คือเงียบคือเงาแท้นี่โอ้ยดยอ,อ่ะไปหนอ่อย ทางก็นเอ้ยนี่เพป็นกะพี่น้องย่างคือพากันเข้าไปนั่งอยู่ในพุ่นด้วยนะโอ้ยสบายดีเลยสบายดีโอ้ยสบายดีเนี่ยโอ้เก่งแท้หมอนี่เนาะสบายดีก้อนแหล่นี่ตาสบายดีเสื้อบัวไซอีกแล้วผู้หนี่เนาะคือบัวไซเสื้อแนบัวหนาวบ่ผมโชคหางกระยุบพี่น้อยเปียกเนาะใช้ผู้หน้อยนั่งนอนบ่เอ้ย อือเนาะนอนอยู่ข้างเฮือนแบบมื้อนี้เถอนี่พี่น้องเอ้ยออผเนาะอ้าถูไสล่ะน้องเลยกับอะน้องเลยไปหาหนูไม้กับเอื้อยไปหาูไม้กับเื้ออีกแล้วเนาะไปแต่เช้าพุ่นบ่เช้าครับนั่นะครับานันีพุ่นนี่ไนําัออนมาอยู่เนาะโดยหาไม้อันน่ะมาขายแม่นบ่เอ้ยอือโดย นี่แหละซอยทั้งแม่เนาะทั้งลงเลยอ่าไม,ม่มาขายเพราะว่าทั้งเัินกูพ่อนี่กับเบยูยแล้วเนาะอืมลากันเนาะโดยอ่ะเป็นนี่ไงเนาะทั้งคนมาแล้วว่าคนป่วยนี่พ่องานเนี่ยเป็นคนมาโอ้มาไปเบิ่งก่อนพี่น้องเลยพี่อันนี้นี่ว่าเจ้าของบ่านี่พี่น้องเนาะโอ้ทุกเนาะโหด้วยนี่ Rồi. Rồi, à. ừ. sao bài đi mấy tố. Ừ. <laughs> wow, thơ mấy nhát này. À, bốc, bốc cái này, này. Ok. Rồi. À, nó. À. Bên đi đấy, phần ma là bỏ. nhang nhang mà ma vô. nhang thân ma. À, mẹ, mẹ này. ใช่ลายเดี๋ยวเราประเทศเขาอนุญาตหนีบไม่เนี่ยโอเคได้แล้วอืะได้ตังโดยโดยโอ้อันนี้ลูกไปษาผู้นี่นะมิตุนี่ลูกนี่อันนี้ลูกเจ้าว้อเออแล้วผู้น้อยนี่เด้นี่เจ้าห์เจ้าหลานเออออ๋เจ้านี่คือหลานเป็นบ่เออโดยโดยลานลูก คู่ที่เพื่อนไปนี่บ่อเออที่ป่วยนี่บ่อเออดูนี่ดูเฮือนนี่นี่ออป้าเลยลูกป้าลูกไว้น้ำเจ้าเออไว้น้ำเฮาเจ้านั่นอันเป็นเป็นแม่บ่หรือว่าเป็นอะไรเป็นแม่เฮามาแม่บบม,มีเหงืนคขำเลยเฮ็ดอะไดเป็นแม่ของผู้ป่วยนี่บ่อเออแม่พัวมันแม่พัวเออ อ่าเท่ากับอันอ่าผู้ป่วยนี่เป็นลูกไผ่เจ้าเออเป็นลูกไผ่อ๋อน้อยนี่นอนกับเฮากินนมเฮาผู้น้อยนี่บ่เอ้าเจ้าก็ยังมีนมอยู่บ่มีนมลูกก็ยังลูกน้อยนี่อยู่เฮือนยังน้องนี่ยังน้อยกนี โอ้เจ้าก็มีลูกน้อยเนาะเออวันนี้ก็อาณาได้เอาเอาลูกลูกไผ่ลูกไผ่นุ่มให้ดึกลูกกินเนาะเออออเกินนมนี่อ่๋อดอดูดูดูโอ้หฮาทุกยากอีหลีเป็นนี่ไงคือว่าทุกยากทุกยากเอ้อไม่ได้นอนเลย บ่ได้นอนเลยเออมันได้นอนนี่ละให้ดูหาวน้อยละให้เฮ้ยลูกเจ้าก็ให้พี่ก็ให้อีกกินจงนมนี่อ่ะจจุกนมเออจุกนมจนเจ็บเลยบ่บ่ได้เจ็บเออเจ็บละอัดเออลูเอ้ยขมังขมังนั่นนี่นะอดูไพ่กับคุณเพชรว่าวไปมดอาหารแล้วมดเลือดขาดเลือดขาดเลือดสมอขาดเลือด เขามั่งชื่อเลือดทงนึ่งก็ร้านห้าคนเขาก็าบ่มีเงินย่าช่วยเออหลูกบ่มีเงินนี่เฮาดไหเขาขึ้นก็นยังบม่มีเขาออกแต่แต่งานเขาไปนำดูหาเลยอยู่ห้องหมอเขาเราไม่ได้กิด อันน่ะเมื่อวานนี่เป็นไปหของโมเออเมื่อวานเนี่ยเออยังมมทันมาเนาะเออยังโ่ทันมาตอนนี้อันน่ะทั้งโมคนว่าต้องเพิ่มเลือดสบห่เออต้มต้มเลือดท่านโมเบาไปขาดเลือดแล้วลูภัยโตโอ้ขาดเลือดเฮาเขามั้งเฮาบ่มีเงินน้องก็บ่มีพ่อแม่ก็บ่มีเห่าน้องอึดขคนองได้น้องได้เออยใครแน่ยืมเนาะ น้องกับบะมีเห่าโดยโดยยัง <LO> บ่ท <neighborhoods> ันมาอยู <urine shameful wohl> <unterstützen> like anyway, ่เหมือนนีหมอเพื่อจะให้มาเมื่อใดคือยังบ่ทันมาเออไปมาเมื่อนี้อ่ะยังไม่ได้มาอีกเพิษแน่มาก็ลอยหลานเจ้านะอันน่าไปได้นอนคืนหนึ่งแล้วเนาะอ้าวเหาะเลยโอ้ย อันนี <go> ้ไหนเฮือนซ่านเฮือนบ่อหนังนี่นะเออเฮือนลู่เฮ้านี่บ่งนี่ฮะเฮ้นเตติงพรอมนี่โอ้ยโคกูเดะนี่เนาะแพร่บัดนี่บ่ฮอดเดือะเดือนหนึ่งนี่เจออนไรกัขาดได้เนก็ขาดแม่ก็บ่มีเงินแต่เฮ้นอะไรแม่ได้เงินได้คำช่วยก้อน เธอรู้แม่และบมีแล่สิมาเยี่ยมมายามรล้ยังม่ท่านมาอยู่เนาะเออเออบัหนี้มาแต่เห็นแต่ลูกเราเนาะผู้นี้จักปีจักเดือนแล้วผู้นี้เขาลืมสามเดือนสามเดือนบ่ผู้ชายบ่คือผู้หญิงผู้ชายนี่ผู้ชายอืมว่าเปิดให้เบิ่งนถดเจ้าค่ะคือเปิดเช็ดแน่ี้มูกนะลูกนะแน่ลานนะคิมูกแตกนะฮะเป็นวัดบ่หนี่บ่สบายบ่บ่ได้สบายห้าเราไม่ได้สบายเป็นไควั้อ เก็บหมดคอนี่เจ้าก็บอสบายอีกเออลาน้อยก็บอสบายเออเฮาขึโอ้ยอยากหรือนอนไปนอนไปใช้ขึ้นไปเบิ่องทงเฮือนเราเนี่ยอ้าวขึ้นไปขึ้นพาเฮาขึ้นไปเบิ่งแน่เป็นได้ด้วยหัวหน้าขุดเลยน่ะวะอืมเนาะใช้เปิดออกย่ไปกั้งน่ะมีอย่างแน่อ้าวที่ชอบโคตรอยู่พี่ได้บ่หนี่คดรหนักทึง อ้าวดูเอ้ยบังเหือนนี่อ้าวนี่เห็นกาคือเปลี่ยนจ้างวางอยู่แท่นี่อ้ใช้ผ่าหุ่มผ่าแพ้เพื่อนนี่บ่อนอนอ่ะเข่าก็บมิข่าวเอาแบงเอาเอาไปงานท่าแบ้งลูเจ็บไข่มั่งท่าแบงกันชิลู อ๋ออันนี้เนีะยเนาะเห่าลานอืจามเลยบาดนี่ขี้มูกแตกขี้มูกแตนแล้วบาดโอ้ยนอนโอ้ยบากเลยไออ่ะเอาใหญ่จนตายที่ตายที่เฮาก็สบายนั่งล่มดีๆก้อนเจ้านะนั่งล่มก้อนจังบ่เมื่อยเออนั่นแหละอืมน้องจัางน้อยเนาะเดี๋ยวพนกับใครเด่ะลูกไผ่แหละมาได้ดีลูกไผ่นึ่งคนบ้านเดียวกันบ่ ว่าบานบ้านเก่งปรพุ่นอ๋อยู่บ้านเก่งแปรม,มา,มาเอามาอยู่พี่เนะะาะอง่ายเออโอ้ลูกไพ่ลราบ่มีพ่อแม่เี่ดูความผ้าลูกไพ,ยยพ่เห็นว่าคือเหานี่เจ้าก,ก็เป็นลูกคํามผ้าคือกันเออเหาก็บลูกคุ้มผ้าคือกันหนูอันผู้ป่วนยังกลเป็นลูกคํามผ้าเนาะ บ่มีพ่อมีแม่บ่มีพ่อบ่มีแม่เฮาลราคือกันเออเป็นปเปินเสียบ่มีผูอ่ประกอรองเนาะอันมีแต่ได้น้องครับน้องได้ลูกภัยเฮาหนแม่พ่อแม่บ่มีเฮาน้องก็บ่มีอ้าวอันนี้นั่นเปินพาก็นอนอยู่นี่เนาะอ่ะแม่นบ่ลูกไผ่เจ้าน่ะ เออนอนอยู่นี่เห็ดหนึ่งเข่าหนึ่งน้ำก็อยู่ท่งนี่เลยเอออยู่ท่งนี่เลยไหนนะเห็เนนี่ไหนเนาะอยู่กับพัวชะมอ่อยู่ห้องมอพูดนะเออกับพัวอยู่กับพัวชอ่องคอดไก่เถิ่อและจางนี่ไปมืเปอเสปยนก็เนาะ เออไก่เ <rijk> อ <Çaina> <sharp> <sharp> <Glenn> ้อไปเมืองสปอนเพิ่นไปรถจักรเลยเมื่อวานนี่เนาะไปรถจักรแล้วจักรละเพตลอดรถจักรนี่มันไอ้ดีเลยอ้าวปัญญาังอีกอะไปเมื่อคืนนี้อืออ่าเนาะนี่ได๋จักนี่พี่น้องมาก็บ่พบบ่เจอเพิ่นยังบ่ทันได้มาแต่6โมงซ้ําเนาะ จะว่าไว้โอกาสหนาหมดแล้วพี่น้อยพิษในก้อนมัร้อยลานลูกเจ้าน่ะบ่มีบ่อสูงใส่บ่มี่ชงมีแต่ช่องพื้นจะมดขี้มดเนี่ยเอายาเหงือก็เฮาบ่มีแต่ชงเน่ยอืมเนาะเออมม่ยังกระตุกยังงแอันี่นะ ก็ตกน้ำมาเนี่ยตกน้ำกินบ่เออน้ำเกล็น่ะเนี่ยโอ้่าห่าห่าเนาะเพื่อนกับผูดได้เลยเพื่อนปีนึงเราบ่อยู่นี่เออปีหนึ่งปีหนึงแล้วเอออต่างต่างกันโดูห่านให้แล้วแบบเออโอ้ยอายในายคืณเอาเอาเอากิ๊กก่อนโอ้ยโอ้ยพี่น้อยอืม น้ำเนาะเก็บหันกล้องน้ำกับบทันปานนี่ยนี่แหละเนาะทั้งอันกินนุม่มเอานุม่มลูกให้กินน้ำเอานุ่มลานให้พร้อมกันเลยเ <c oughs> ด,ยดย้อเด้อนี่าหาถูกลูกไผ่แล้วม่ได้ดีโอ้หันถูกกว่านี่อ้เด้อฮะสาวเดียวเขานี่เขาอยู่จำนวนหนึ่งระสอบเขาเชียวมาฝากไว้ ให้เล่าเด้อเออเวลาจะมาน่ะอันเวลาเรามาเตะห้องมอน่ะบอกเด้อว่าเขาอ่อบัเสียงฝากเอาไว้ให้เด้อเออเมื่อวานนี่เขาโชยเดือพันยูตึ้นอันดหนึ่งแสนกิบไปห้องหมอเมื่อวานนี่กะอบัท่านมื่อนนี้กลับเขามาว่าเซียมยามเอาเขามาให้เห็นไหมเออว่ามาบัท่านครับเจ้าน่ะเป็นงาเนาะอ่าืมยเป็นยู่บอมิตุฮะดองว่ารวยยุ่เป็นอย่บบอเคยว่าบอมิตเด้อเออเออแบบเชื่อบ อ,อ้าวบะฮู้บะฮู้ว่ไม่มน้อยเนาะดูคือเป็นชั่มบาน,นี่หมู่บ้านนี่เนี่ยมีจกักหลังคาเฮือนมองเจ้าอยู่ไหนหละ่ะวันนี่อทอดบะซา,าวบะฮ้อนจกักลังคาเจ็ดเอ่อที่ห,หกลงังเฮือนหกลังคาเฮือนอืมอ้าชัเนาะอืมน้อยอน้าชาถอดไม้มา,มามให้เขาก่อนเลยเดี๋ยวจะเอาอ่า ลานเอ diyorsun, building, people, านุ่มกินนุ่มถ่าได้ก็ได้เฮาจีบให้ทั้งพ่อเพิ่นไปแบกเขามาให้ถ่าอยู่นี่เด้อเอออเานุ่มกินดานอยู่อ่าแม่นเอา่นเออเอาลานเนาะากินนุ่มถ่าก่อนก็ได้เออาครับถอดถอดไม้มาให้นี่เออดๆขนาดไหนดึงออกมาโลดโอเคนั่นแหละเอาาามเนะพี่น้องเอ้ยอ่ถ่าอยู่นี่เด้ออเอ ยดอนขึ้นฝาดขึ้นฝนไหนเนาะฝนตกมานี่จุ๊บเฮงยังมูทันมาอยู่พี่น้อยเดี๋ยวกลับมาหาทางพ่อพ้นบบบนี้เนาะกับมาลาเอื้อยนี่พี่น้อยสบายดีด้วยแท้ไีนเนาะจะกินขนมโมจักดอกอันนี้ อาพอเดี๋ยวเฮาวันลบกวนนันนะต้องไปแบกเข่ามาให้ทั้งกันลุกเพื่อนหลังนี่เ้อเดี๋ยวในเข้าเฉียวนะไปเนาะพหลยอยู่รถเข้าพูดหลยเพราะว่ารถขึ้นมาบบได้นอลูกชายพ่อผู้ดีนะโอ้น้อดึกไปเดี่เนาะอืม ไปน้องเอเดี๋ยวลงไปเอาเข่าอยู่รถพื่อถอยถึงมาหมดได้เนาะเพื่อถึนมากลับลงมาแลยมันแต่เพราะขึ้นเทิงรถเจ้าเบื่องเขาเปิดท้ายแหก่อนปะ่าบกไว้ยยังมันเปียกฝนตกอือเนี่เอาน้ำพุ่งมิดอยู่หรอเนาะเออดึงลงมารถ Mà khẩu vậy rồi À, này lại đừng ma luôn à, à đây, đây. Ừ. À, người là, là à, mưa và nó Rồi, à, bẹp nừng đó Phải, bỏ yêu Nó, qua à, ừ. ไปล่ะยางยางตามลังพ่อเจ้าผุมยังผมมยังคือโดนแทะนะเป็น้ยะนะเป็นเญรน้ะเป็นเป้ยะโอ้โหหนอเอ็มยังนี่ชิบุกันปัญญงบ่เนี่ยหนอ

ครับโดยๆอ้าวคุณหนุ่มเนี่ยไอทังหลานน้อยเออแมมาบ่าวเล็กๆอะอเออเนาะเออออัอันเจ้าน่ะเป็นผู้เมียกันเนาะแม่นบ่อ๋อดๆดีนบงแยงซอยกันนั่นแหละอดเฮากลับมาเนาะเอาขนมมาให้ทางพนีก่อนพ่นอนี่กะเนาะ เอาตื่นแล้วบัดนี้ตื่นแล้วเออนะแบ่งกันอีกเด้ออันมีอยู่สองกองเอาไว้ให้เอื้อยน้ำในเด้อมาหาเตน้องไม่เมื่อยไว้แบ่งกันกินในเด้อกลับเดี๋ยวได้บทเชียงชีพูดแล้วบ้านนี้มือหน้ามือหนาเดี๋ยวขึ้นมาใหม่เดี๋ยวพอกันอีกรอบนึงเนาะอะไรอ่ะเห็ดในใดก่อนอ้าวขับใจขับใจเยอะอืออ้าว เออไปแบงกันกอ่าเจ้าเด้อ่นเลยฮู้นไปบานนี้มาหาทั้งอาครอบครัวปนกอนบานนี้พี่น้องเลยอ่ะดูพี่น้องเลยเดี๋ยวอันเดียวเจ้าขึ้นไปน้ำเมียเจ้าก็ได้เฉพาะึืนไปนั่งอยู่เทิงพ่ออะไรยืมงินทาวันนั้นไอ้สองเท่าาง้ไป เออแล้วจีคายรถจักนี่บ่ใครเป็นรถจีคายรถจักรใครให้เบียดบ่ขี่ได้อยู่บ่รถนี่ขี่ได้อยู่บ่รับจีตายตายขี่ได้อยู่นอกอ่ะได้ได้ธรรมดาไน้เลยไปไปเหรอดดูรัลองให้ไปเป็นจีคายอันไหวอันไปป่วนคานมอบ่โอ้ปวดท่นมอเนี่ยเอ้ปวดท่านมอหนิมาต้เชาวแหละท่าันนี่โดยโดย สมบัติชิ้นชุด้ทยนะนี่เนาะคนชิวกันพี่น้องเลยนเดินเนะเราชอบหาลต่ากันแต่ไปพนเนี่ะไปเดนดดยอันะขคือไปเที่วพื่ออะน่งลงนี่แหละบัดนี้เ้อเขาชิได à đường Thang đấy bạn nè mà má ghép má Yam với con bồi bên bựu xăm, nó, nó, được anh ăn nó con, anh ăn nó con, chào, ôi rồi à, rồi, này cái nồi, rồi, à, màn ní cái nồi, cắt, à, าจ้วันนี้กแเฮาสิได้เดินทางเด้อบันนี้เด้อแต่มีโอกาสพระเจ้าจิขึ้นมายังไม่ยามเพิ่นไม่เนาะอยู่ใช่ไปหมคันร้อนชุดโต้หายไมายามเราอันหนึ่งอันนั้นแม่ก็บังง้างกันแน่หน่ดยอันเขานี่ฝากไว้ให้เ่าเด้อจฝากไว้ให้เราบัเรามาเพื่นแหละอันเขานี่เป็นของทางผู้ใหญ่เด้ออยู่ทังต่างประเทศเด้ออันจำนวนหนึ่งกระสอบเป็นของทางมีคำถัดโพนเออเจ้าไว้พร้อมในเพื่อนเป็นอยู่ว่าพอขอบใจเพื่อน เขาได้ยี่บ่อย่อมท่านได้บ่อเลยค่ะบ่ยู่หะขบมุกขอบใจเด้อทางเพี่อนเขามาให้นี่สิดอกเออนั่นเลยขอบใจเด้อขอบใจเด้อทางเพิ่นมาให้เขาเนี่ยเอาละยุดีแม่ดีแล้วให้เขามาขอบใจทางทางเพิ่นเขาหนาเพื่อนแม่เนาะโดยโดยมาจากอะไรเชียวบ่อเพิ่นไงก็ให้ตอนนั้นหามาดุดจบที่เลยเบิ่งแย่งดุเขาในเกี้ยวรีใจแล้วเอา เห็นชุมเฮามาไปใช่ไหมโอ้ใจพ่อเอาห้องขอบใจแหละดีอะเ่าหู้ผมทุกขอมยากนน่แหละฮะมีโอกาสแล้วขึ้นสีมาไว้ไม่เยี่ยมยามมาอีกเด้อได้จ้าเด้อเอาห้องกับก่อนมาหนีเด้อเด้อเด้อสบายดีก่อสบายดีเลยเด้อเด้ดห้องกลับก่อนเด้อแม่เด้อเออเด้อเด้อเอาเอาไม้ม้เราหน่อยไส่ใจเนาะไปมาหนี้เนาะอยู่ดีมีแห้งี่น้องเลยเนาะ เป็นยังพี่น้อยม่ได้ว่า,ขาวเข่าอะไรก็ฝากไว้ให้เราบลัดเนาะบัดมากนี่ก็เป็นทั้งเงิน้าพี่นนะ้อยทางไฟไอห้องหมอบรสบายยังบลมาอยู่พี่น้อยโอ้ยแถวนี้เพิ่นนิยมปลูกอนามะมักงกรนี่พีนะ่น้องเนาะมาเอ้ยเอากลับก็เด้อบวันนี้เด้อโดยโดยสบ,บายดีเด้อเนาะ ทางน,น ee, ึงนออยังบาฮันมาอยู่เนาะไปหาหนองไม่ไปแบบนี้พี่น้อยจะหน่อยฝ่าผุนกิดซีมาอีเด้อเด้อแบบนี้เนาะคึมๆแล้วบบบนี้พี่น้อยะสำหรับคลิปนี้พี่น้องเนาะกัมาเยี่ยมมายามแต่ว่าบุพบูเจอทางอณาภูพลุกพ่านเมื่อวานนี้พี่น้องเนาะผมแต่ทางหญ้าเราเอาลูกไว้นี่แหละพี่น้องเยจมบึกถึกกี่เราอบเนาะลูกเราก็ยังน้อยอยู่อันนี้ก็ดสามเดือนเพื่อนั้นอาจจะเดือนหนึ่งลูกเราก็พี่น้องเย นะจังไลยก็เป็นกำลังใจให้เนาะพี่น้องเยจังไลยก็ขอให้มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงแบบน,นี้เนาะมีบุเสียงกับเวไม่ยอมไม่ย,ยามก็เอาข้าวสารอาหารแหง้งทางเมฆคำฝากไว้พี่น้องเนาะบุเสียงมามอบให้ครบครัวหนึ่งพี่น้อยไว้ให้อ,อยู่ได้อยู่ได้กินนี่แหละพี่น้องเนาะนะพิ่นี่กับบเสียงพี่น้องต้องขอบุญขอบคุณทางเมฆคำธาตุโพนเด้อเนาะทั้งต่า,ออา,งา,งางประเทศพี่น้องเยก็ขอให้มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรง ป่าจะจากโบกไพก่กระเจ็บทั้งปวงเลยเมฆทั้งาวประเทศนเนาะอ่านมาหนี้กับเซนกัจเจได้ลาพ่อแม่พี่น้องเล็บซีกันไปเบิร์ตสุขุสุคนเด้อเดอ้อวันนี้พี่น้องเนาะกัจเจได้เข้าไปอ่าบ้านสาวลำเพ้นอีกรอบนึงพี่นอ้องเอ้ยจังจีหวนค้างกับวันเนาะอยู่เมืองพีนโปรแลพี่นอ้องเอ้ยตอนนี้ก็ยังอยู่เมืองเซป่ยนกัจเจไดเข้าไปเมืองพีนก็ไปหาสาวลำเพ้นกัมแมงมีค้างกัปวันนี่พี่นอ้องเนาะสำหรับทางสาวลำเพ้นกัมมีพี่นอ้องเนาะมีแนวไปมอบให้่เทาอีกพี่นอ้องเอ้ยจะไปเฮ เราปรเชงจะมีอย่างไปมมบให้เพื่อนอีกรอบหนึ่งพี่น้อยนะสำหรับคลิปนี้กับปเงพี่น้องเนาะไปแล้วเด้อพี่น้องสบายดีทักสวัสดีพ่้อมันพี่น้องกันเบิร์สุข,ขนนะุสุขคนเนาะสบายดี